สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะครับ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างท่านก็เป็นศิษย์นะครับ ของหลวงปู่กี๋วัดหูช้างซึ่งเป็นน้าท่านนะฮะ สืบสายวิชาตำนานนะครับ วิชามาจากวัดประดู่ทรงธรรม ตักกศิลานะครับ พุทธไสยเวทนะครับ ของเมืองไทยนะครับ หลวงปู่กี๋ก็ได้รับการกล่าวขวัญถึงมากมายนะครับที่นะครับ วัดประดู่ทรงธรรมลงชื่อลงอะไรแล้ว ผมเคยไปถ่ายคลิปเอาไว้แล้วนะฮะ หลวงพ่อตี๋ท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งนะครับ บางครั้งไปนั่งรอท่านจะถวายสังฆทาน อธิษฐานจิตท่านก็เดินลงมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปตามนะครับ อย่างเคยจะไปถวายสังฆทานกับแม่บอกไม่ต้องตาม นั่งอธิษฐานจิตว่าจะมาถวายสังฆทาน สักพักท่านก็จะเดินลงมานะครับ ท่านก็จะเดินลงมา ท่านเป็นพระไม่สะสมนะ อย่างวันเอาไปถวายสังฆทานท่านก็บอกทำไมไม่ถวายวัดแถวบ้าน ใกล้ๆ บอกที่นี่ใกล้สุดแล้วครับหลวงพ่อ ท่านก็จำนนนะครับ ท่านไม่ค่อยสะสมทรัพย์สินอะไร ฉะนั้นเป็นพระบริสุทธิ์นะฮะ วัตถุมงคลท่านเกิดประสบการณ์เยอะนะครับ อย่างพยัญยันนะฮะ ท่านที่ท่านหล่อหลวงพ่อเชียงแสน พระพุทธเชียงแสนนะครับ ก็ไม่ละลายนะครับ คนใช้วัตถุมงคลท่านจะทราบดีนะครับ เบี้ยแก้นะครับ พระแม่ชีทางเหนือก็จะบอกโอ้โหใช้ดี เอาไปทำน้ำมนต์ดีมากนะครับ เหรียญนวะนี่หายากนะครับผม อยู่ในชุดกรรมการ แบ่งจากชุดกรรมการมานะครับ ข้างหลังก็จะต่อหมายเลข แล้วก็นวะนะครับ แล้วก็ไก่กรรมการนะครับผม แล้วก็ตัวนะครับ ตัวโค้ดอีกตัว เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ รุ่นสองเห็นว่ากำลังจะออกแต่ว่าพอดีหลวงพ่อมาอาพาธซะก่อนนะฮะ ก็ยังเห็นเงียบๆกันอยู่ มาพร้อมกล่องเดิมๆ เหรียญรุ่นแรกอายุวัฒนมงคล 78 ปี พระครูสุวรรณโชติวุฒิ หลวงปู่ตี๋ วัดหูช้างนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ